ตำนานรักกลางกองถ่ายขนานแท้ต้องคู่นี้ค่ะ ชาคริตวุ้นเส้น เพราะหลังจากที่สาววุ้นไปร่วมรายการทำอาหารของหนุ่มคริสเท่านั้นแหละเชฟสุดหล่อดีกรีพระเอกก็เลยอยากจะปรุงเมนูรักขึ้นมาทันทีเลยทีเดียว ก็เลยขอแต่งงานหลังจากที่คบกันได้ 8-9 เดือน อีกคู่หนึ่งก็ปิ๊งกันกลางกองถ่ายก็คือคู่รักอารมณ์ดีเต๋อกับพีคค่ะ 5 ปีก่อนโน้นน้องพีคเนี่ยเขากำลังฮอตในฐานะนางเอกใหม่ของค่าย GTH
เจอครั้งแรกนี่ผมไปเจอที่กองสายลับ
สายลับ
สายลับครับ น้องพีคเป็นนางเอกแล้วผมมาเป็นเอ็กซ์ต้าอยู่ ผมไม่ได้คิดเรื่องจะจีบด้วยครับ ตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบเหมือนคุยกันแล้วแบบมันสนุกดี แล้วก็เวลาแบบ คุยได้คุยกับเขาแล้วมันมีความสุข
รู้สึกอยากคุยด้วย แล้วก็อยากเล่นด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบดูแบบอยู่ด้วยเรารู้สึกแบบเขาแบบไม่น่ากลัวอะไรเงี้ยค่ะ คือไว้ใจได้อะไรเงี้ยเริ่มจากตรงนั้นแล้วจากนั้นมันก็เหมือนอยากคุยเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนต่างคนต่างรู้ว่าชอบอะไรเงี้ยค่ะ
ด้านคู่รักมาราธอนป๊อกตั๊กคู่นี้เนี่ยชีวิตเขาแบบเรียบๆง่ายๆนะคะ แล้วก็ที่ปิ๊งกันก็คือปิ๊งในความเรียบง่ายนี่แหละ
เจอกันที่ร้านชอปทุมทองค่ะ เป็นร้านของพี่ปุ้ยอรัญญาที่เล่นละครด้วยกันกับปอแล้วก็ไปส่งพี่เขาที่ร้าน แล้วก็ไปเจอพี่ตั๊กนั่งทานอยู่ที่นั่น พี่ตั๊กใส่เสื้อกุยเฮงใส่กางเกงเลพกผ้าแล้วเดินถืออาหารมาจากในร้าน
เขาสวยมาเลยครับเพราะเพิ่งถ่ายละครกลับมาไงเราก็จะ
หน้าฉ่ำ
หน้าฉ่ำแบบแต่งหน้าสวยงาม perfect เราก็จะถามว่าใครเหรออะไรเงี้ย
คุยกันแล้วมันค่อนข้างไปในทางเดียวกัน ก็เลยรู้สึกว่าชอบ
ก็ประทับใจครับในความน่ารักยิ้ม นั่นคือภาพที่เราจำ
ส่วนต่ายชุติมากับทิมพิธาจุดพบรักของทั้งสองเนี่ยไม่ได้อยู่ในเมืองไทยค่ะ แต่เขาข้ามน้ำข้ามทะเลไป spark รักกันตั้งแต่แรกสบตาที่ประเทศอิตาลีโน่น จากนั้นความสัมพันธ์ก็ไม่เคยขาดหาย จนกระทั่งได้ใช้ชีวิตที่เหลือร่วมกันอย่างทุกวันนี้ค่ะ
ตอนนั้นต่ายไปถ่ายหนังค่ะที่เวนิสอิตาลีค่ะ หนีตามกาลิเลโอ
มีเพื่อนของเพื่อนที่รู้ว่าผมกำลังจะไปอิตาลีแล้วก็รู้ว่าน้องต่ายถ่ายหนังอยู่ที่อิตาลีก็เลยได้เจอกัน
จะได้เจอก็คือนัดกันหลายพลาดกันหลายรอบ
ได้ประมาณ3 อาทิตย์นะกว่าจะได้เจอกันก็คือตอนแรกจะบินไปเจอกันที่ฝรั่งเศส แล้วก็ วีซ่าไม่ได้มากหิมะตกมากนี่นั่นโน่นแล้วกว่าจะได้เจอกันใช่แต่พอได้เจอกันก็เลยรู้สึกเหมือนกับจริงๆรู้จักกันมานานแล้ว